ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าเหรอ
โอ้โห
ฮะ ไขมันกูสะเทือนเลยยอมเหรอไม่ ไม่ยอมเหรอฮะ สิ ทำไม ทำไมไม่กล้าไง
ไม่เอาอ่ะ
ทำไม
นู่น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 
ไหนใคร
อี
อะไรพูดดีๆฮะ
อนุว่าอนุไม่อยากพูดหรอก
เถียงผู้ใหญ่
โอ้โห
เถียงผู้ใหญ่เถียงผู้ใหญ่เหรอ
โอ้โห ไงนี่ไง
สู้เหรอฮะสู้สู้สู้
นี่ไง
สู้เหรอฮะสู้สู้สู้ทำไมทำไม ไม่
อี
อะไรอะไร พูดดีๆพูดดีๆฮะ
อนุว่าอนุไม่อยากพูดหรอก
เป็นเด็กเป็นเล็กพูดจา พูดจาไม่ดีนะไออีอีหน้าหมา
โอ้ยอีอีขาเบี้ยว
อีหน้าหมู
อีหูเบี้ยว
อี อีอีไอไอหน้า ไม่
อี มะพาน
พูดสวัสดเสียวเลยฮะ ปากดีเหรอเป็นเด็กเป็นเด็กเถียงผู้ใหญ่
ว่าไงว่าไง โอ้โห
เถียงผู้ใหญ่เถียงผู้ใหญ่เหรอ
โอ้โห ไงนี่ไง
สู้เหรอฮะสู้สู้สู้
นี่ไง
สู้เหรอฮะสู้สู้สู้ทำไมทำไม
ทำไมทำไม
นี่นี่ อืม สิไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าเหรอ
โอ้โห
ฮะ
โอ้โหไปแชทแชทก่อนไง
ไขมันกูสะเทือนเลย ปะปะ
ทำไมทำไม
ไม่ไม่ไม่
โอ้ โห
นี่
หัวเหรอ
นี่
ไอ้
โห ไม่ยอมเหรอไม่ไม่ ไม่ยอมเหรอฮะฮะ สิ ทำไม ทำไมไม่กล้าไง
ไม่เอาอ่ะ
ทำไม
นู่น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 
ไหนใคร
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันอะไรกันเนี่ย
ตายแล้ว อีเด็กบ้า
วรยา เดี๋ยว
ตายแล้วคุณพี่
ใจเย็นๆใจเย็นๆเบาๆเบาๆเสียงดังลั่นบ้านเลยมันเกิดอะไรขึ้นบอกพี่มา
คุณ คุณพี่คะ ยังไม่ยอมเด็ดขาดเลยนะคะคุณพี่ดูไอ้เด็กคนนี้สิคะไม่มีหัวนอนปลายเท้าไม่มีพ่อแม่สั่งสอนดูสิมันนี่ดูสิเนี่ยเอามือมาจับมัดพวงระยะนี่ค่ะใช้ไม่ได้เลยไอ้เด็กบ้าฮะพ่อแม่ไม่เคยสั่งเคยสอนเลยหรือยังไงฮะพูดยังไม่ฟังอีกฮะยังแกยังไม่ฟังอีก เออสบายใจ ร้องเพลง มาดิมาดิ
อะไร
ไม่ลุกมาเขาก็ไม่ไปนะลูก
ลุงลุงเอาเอาเทปให้หนูฟังดีกว่า อ่าเดี๋ยวลุงเอาเทปมาดีกว่า
ขอบคุณนะครับ
คุณพี่
อะไรอะไรกันภรรยา
ยอมไม่ยอม ดูสิ
มันเกิดอะไรขึ้นบอกพี่มา
ไอเด็กคนนี้ไม่มีสกุลรุนชาติไม่มีพ่อแม่สั่งสอนดูสิมันพูดจาไม่ดีกับพวงระยะค่ะไม่มีใครสั่งใครสอนเลยเลยยังไงคุณพี่ดูสิคะ
อ๋อเขาชื่อตุ้มงเป็นลูกชายพี่เองนะ
อ๋อน่ารักมาก พูดจาดีมากเลยค่ะคุณพี่อุ้ยยิ้มแย้มเป็นเด็กน่ารัก น่ารักมาก ค่ะน่ารัก
แต่ว่าเมื่อครู่นี้ภรรยาโวยวาย
เออ
แสดงว่า พี่น่ะให้ลูกตุ้มมงออกมาต้อนรับภรรยาเข้ามาในบ้าน
เออ
ถ้าตุ้มมงทำอะไรไม่ดีบอกพี่ได้เลยนะ
อย่าอย่าอย่าพูดได้ใช่ไหมคะ
ก็บอกพี่มาได้เลยภรรยาตุ้มมงก็ทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
คืออย่าก็ก็พูดกับตุ้มมองเขาดีๆอะค่ะคุณพี่แต่คุณตุ้มมองเนี่ยไม่มีกิริยา เลยค่ะ
กิริยาอะไรกิริยามารยาท
นั่นแหละค่ะไม่มีมารยาทเลย ตุ้มมองอะเอามือมาจับก้นยาค่ะ
ตุ้มมง
น่าเกลียดมากเลย
ที่แม่เขาพูดมาตุ้มมงทำจริงหรือเปล่า
ตุ้มมงจับแล้วตุ้มมงไม่ได้ไปไหนตุ้มมงก็ไว้ที่เก่านั่นแหละพ่อ
ตุ้มมง นี่ตุ้มมงคิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกเหรอฮะ ตุ้มมงคิดว่าตุ้มมงทำถูกใช่ไหม
ใจเย็นๆนะคะคุณพี่
เขาบอกตุ้มมงว่าอะไร
อย่าดุลูก
ให้รู้จักกาลเทศะ และนี่คือสิ่งที่ตุ้มมงทำกับแม่เขาเหรอ อยากลองดีใช่ไหมตุ้มมง ตุ้มมงจำพ่อไว้เลยนะตั้งแต่วันนี้ไป อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก
ใจเย็นๆ
ถ้าหากว่าเกิดเรื่องแบบนี้อีก เราสองคน ไม่เห็นดีกันแน่ ไปเลี้ยงน้อง
คุณพี่ใจเย็นๆนะคะอย่าไปดุลูกเลย
เราพักเถอะ ภรรยาพี่เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
ลูกยังเล็กอยู่เลยค่ะใจเย็นๆนะคะ